I've been zoning, I've been zoning.
บอยแบนด์บอยแบนด์นะ อ่ะได้ละอ่ะเงียบเลย
กราบสวัสดีครับอยู่กับผม PRMGAMETV ครับ อันนี้ คือของที่ เอ็ม แมน พูดกันอยู่ แต่ผมก็แบบนี้แหละ มา
เออ
เข้าเกมกันเลย
อ่าตรงนี้แหละ ตรงนี้เหมือน โอเคเราต้องนี้ก่อนเราต้องดูหลัง เกีย ดูก่อนสปีนี่มาวะไม่มีวะ ใจเย็นใจเย็น เอาพี่พี่ พี่ท้าเลยเหรอ พี่ท้าเลยเหรอ ท้าท้าใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเริ่มเลยไปเริ่ม ผู้กล้าอย่างเช่น มันพาไปสวรรค์เนี่ย ตัวได้กุญแจแล้ว เออ ร้อยผีไปโอเคเริ่มเริ่มเริ่มไปไปไป อย่าเชื่อผู้กล้าผมเนี่ยนะผมต้องไป ทำไมตูอยู่หลังวะ ตูจ้าเปิดประตูจ้าตูบอกให้เปิดประตูเจ้า ตูปิดประตูก่อน แล้วผมเข้าแล้วนะหนึ่งสองสามเปิดแล้ว ตูเปิดให้แล้ว โอเคโอเคโอเคมันมาตรงนี้มันมาตรงนี้ตูปิดประตูก่อนแล้วกันตูปิดประตูไว้ก่อน ไอ้เหี้ยไอ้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 กู ไอ้แม่ง เฮ้ยไอ้ไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงวะมันรู้ได้ไงไอ้เหี้ย ตูไปแล้วตูไปแล้วตูรอดแล้วตูรอดแล้วเรียบร้อย เปิดประตูหน่อยตูมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ตูมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะตูเปิดประตู จะโกยเตี๋ย
ทำไมถึงผลหยุด เพราะว่าอะไร มันมี jump scare ขอโชคดีนะ ไป
เฮ้ยตัวโดนได้ไงวะ แป๊บนึงนะ อยู่กับพี่ก็ดักเนี่ยอยู่กับพี่เขาดักเนี่ย เดี๋ยว what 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 อะไรวะ โอเคโอเคโอเคตรงเนี้ย เออ รีวิว I am then พี่ต้องมาพร้อมกัน ใจเย็น ไปละอือโอ้ลิแชทโอ้ลิโอ้ลิแชท Holy shit อะไรล่ะไปเลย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  เฮ้ย ตูไปแล้วตูไปแล้ว อะไรวะอะไรวะมันตาหลับผมมาปะเนี่ย เปิดประตูเปิดประตู เรียบร้อยตูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมเชียร์ให้เดี๋ยวผมเชียร์ให้ผมดู มันมันเป็น
ตูไม่ชอบเวฟแฟน
อ่ะ สมิงโก <coughs> มันจ้าเหลือเกิน <coughs> เนี่ย จันทสามต้องเล่นเร็วพอเนี่ย มารอบนี้ห้ามหันหลังเด็ดขาด เพราะว่ามันจะมาตามหลังมาแน่แน่ ห้ามหันหลัง คิดป่าวว่าห้ามหันหลังเด็ดขาดเดี๋ยวมันจะตามเรามา ห้ามหันหลังเด็ดขาดเนี่ย เอาละมามาตรงนี้ละ โอ้นี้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 มันอยู่มึงอะ โอ้ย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 ไอ้เหี้ย แม่งเกือบแล้วตูแม่งเดินไม่ติด เดินไม่ติด ใช่เจ้าตัวเหมือนเป็ดเลย เออเป็ดบ้านเราเลยเหมือนเป็ดบ้านเราเลย เป็ดแถวบ้านเราไปแบบ เออไปไปกันสองคนแล้วไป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 เดี๋ยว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 ไกลไกลไกลมองไม่เห็นอะไรเลยชนต้นไม้ เดือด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  ไปตาไหนไปไหนเนี่ยเอ้ยไปเริ่ม เปิดประตู เอฟ บี ไอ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  ไป เอฟ บี ไอ ทำไมตู ตูมอง เออ เออเหมือนกันด้วยเอาเฮ้ยไฟฉายไม่เปิดอ่ะ <laughs> อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย ใช่หรอ ใช่เหรอวะอ๋อนี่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  ไฟฉายไฟฉายไฟฉายแล้วแล้ว แล้วมันจะมาตามหลังทำไม เฮ้ย ปังอะพี่ พี่มาทำอะไร พี่มาทำอะไรเนี่ย แม่งเหมือนมาสมิงโก้เลยโอ้สมิงโก้ทำอะไรเจ้าโต อะไรโอ้ยโอ้ย ตรงนู้นน่าจะไม่มีอะตรงนู้นจะไม่มีอะ เมื่อกี้กูเข้าตรง ตูปุ๊บโอ้โอเค โอ้เต็มเต็ม แมนเออ โอเคตูไปก่อนตูไปก่อนแล้วกัน <laughs> จะตกใจอะไรเนี่ย มาตรงนี้เออเออมาตรงนี้เออเออมาตรงซ้ายอ่ะ อ๋อเราต้องไปทางนู้นดีว่าเออลืมเลยต้องไปทางนู้นว่ะ ตรงนี้แหละตรงนี้เราฟุกมากเลยเราเล่นโซโล่คนเดียวเนี่ยฟุกเลยฟุกเกือบไม่รอดแล้ว แม่งผีไล่ตามมาประตูพอดีเลย <laughs> ภาพบรรยายของพี่เนี่ย โอ้แมน ยักษ์ประมาณไทแทนเลยต้องไปคนหนึ่งอ่ะต้องมีคนหนึ่งไปอ่ะ โอเครู้แล้วรู้แล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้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 ว มันมาจริงคือ แม่งเมื่อกี้แบบ เออมาแม่งมาแบบดื้อๆเลย มาแบบดื้อๆดื้อๆแม่งเหมือนคิกคัก มันคิกคักเลยเอาเลย ไอ้ฟัว โอเคถูกไปแล้วถูกไปแล้วพี่ตามไป พี่ตามไป พี่ตามไปเลย ไล่มาแม่งไล่มาพอดี มันไม่อยู่เหรอพี่ โอ้ยลิชัดโอ้ยลิชัดโอ้โหลิชัด วิ่งเลยวิ่งเลยเร็วเร็วเร็ว อย่าไปกลางอย่าไปกลางเด็ดขาด กลาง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  เออเออเออ เป็นไร เอาทางตัน เอาอยู่อยู่ข้างไหนนี่ เอาละเรา ตรงนี้สามแยกสามแยกไฟแดงอะ สามแยกนี้ก็มีไฟแดง ว้า มานี่มานี่ โอ้ยอยู่ไหนวะเรามารอเนี่ยเรามารอกันอยู่เนี่ยนั่นจุดเริ่มต้นนู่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 นพี่โคดักมานี่มานี่มานี่พี่โคดักมานี่พี่โคดักมานี่ เชิญเลยจ้าเดี๋ยวไป เออ เป็นไงบ้าง เข้าไป <laughs> ไม่ไปเลย ดูรองมาแล้วแม่ง เอออะไรวะเฮ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ยตกใจหมด <laughs> ตูนึกว่าอะไร ตูตกใจ ไม่ละไม่ละ ไม่ละไม่ละ วัยรุ่นทำไรเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะเฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ วัยรุ่นทำไรอ่ะ ตรงนี้แหละต้องหาอีก เรื่อยๆอาจารย์โอมมาแล้วจ้าเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงจ้าอาจารย์โอมมาแล้วจ้าอาจารย์ปื้มมาแล้วจ้า หมอไม่เห็นอะไรเลยแป๊บนึงนะถอยก่อนหมอไม่เห็นเลยตรงนู้นนะมองไม่เห็นอ่ะ แม่งมองไม่เห็นไฟฉายไม่ติด เล่ามา จินแดง <laughs> อย่าคือแล้วแม่งปรับอะไรวะแม่งเดี๋ยวมีปรับใหม่ แม่งปรับมาใหม่ โอ้ดีเชต โอ้ดีเอออะไรวะอะไรอะไรวะอะไรวะเมื่อกี้เห็นแวบๆสีขาวๆสีขาวๆคุณคุณ ตอนนี้แหละ เฮ้ยกาย ตัวไปแล้วเรียบร้อยศพไปหนึ่งศพ บายจ้า บายไปจ้า เอาไงดีพวกเอาไงดีวะ เกมมัน โอ้โห <laughs> เราเนี่ยเราเราฟุกอ่ะ เออเดินมั่วเลยเราก็หากันเอาเองถ้าเจอผีก็เชิญด้วยกัน เมื่อกี้จำได้ว่าตรงทางตรงเมื่อกี้เราไปเล่นอันนี้มาเนี่ยทางตรงทางขวาเนี่ยทางตรงทางขวา ไปได้ปะ ซ้ายซ้ายตายก่อน <laughs> ซ้ายซ้ายน่าจะตายก่อนไหมฮะ อ่ะทุกคนซ้ายหมดแล้วก็ขอแล้วก็ซ้ายหมดนะหนึ่ง สองมาจริง มาจริง <laughs> โอ้ลีเชตมันฟอกเกอร์ โอ้ลีเชต ผีผีอนุนี่ เอาพี่ไปทางนู้น เอาผมก็เลี้ยวซ้ายเหมือนกันด้วย ผมมาแล้วคนนึงฮะ ผมมาแล้วคนนึง หมอไม่เห็นอะไรเลยเจอแล้วเจอแล้วเจอผีเสื้อแล้วเจอผีเสื้อ เจอแล้วเจอแล้ว เจอเลย อ่ารอก่อนรอก่อนรอก่อนอยู่ไหนวะ ไปทางนู้นกันดีสุดแล้วไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แม่งปิดฆ่าตัวตาย ปิดประตูทำไมวะ อ๋อเดี๋ยวพี่ดู พี่มาทางซ้ายพี่มาทางซ้ายสิเดี๋ยวผมช่วย พี่มาตรงเดิมอ่ะ ฮะ ผีแม่ง ซ้ายมันเดินซ้ายซ้าย สยองหมันคูณสอง พี่มีสปินตั้งนานแล้ว มีสปินตั้งนานแล้ว เดี๋ยวพี่ได้เอง ไอ้ตั้นเหมือนเดิมไหมพี่ได้เอง เออเอาวีอ่ะพี่ได้เอง เออได้เองให้หมดเลยเออ แล้วก็เข้าไปเลย แล้วก็แตกก่อนเลย เข้ามาเสร็จปุ๊บ ตรง ตรง แม่งคำถามที่ดีมากเลยคำถามที่ดีมากตรง ปลอดภัยดีสุด พร้อมยังไป เย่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  กลางเป็นไงบ้าง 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 ดีใช่ไหม <laughs> กลางไม่ดี กลางไม่ดี เจอแล้ว ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวตูรับเลย ตายไหมเอาไปซัดแม่งมาตรงหาตู เย้เย้เย้ ฮะเมื่อกี้เห็นผี โอ้เมื่อกี้เห็นผีมาบักบักเมื่อกี้เห็นผีมาบักบักเข้ามา เอาพี่ตาย <laughs> พี่ตาย พี่ตายเนี่ย ตูล่อให้เดี๋ยวตูล่อเดี๋ยวดูดูให้ เร็วตูตูกำลังดูอยู่ ตูดูซ้ายอยู่เร็ว เร็วตูรออยู่ไอ้ตั้นมานี่ ไอ้ตั้นมานี่มึงไปซ้ายหาพ่อไง ไอ้ตั้นมึงไปตรงเนี้ย ตูซะตูเปิดไฟให้แล้ว แม่งมึงไปทางซ้ายทำไม มึงไปทางตรงตรงตรงเลยตูดูอยู่ให้ตูดูให้อยู่ มึงไปไหน ตูดูให้อยู่ เออมานี่จบ เจอแล้วมั้ยได้แล้วมั้ย ไอ้ตรงนี้แหละไอ้ตรงนี้แหละแม่งวิ่งโคตรพ่อโคตรแม่เลย ไอ้ตรงนี้หลอนชิบหายเลย หาแพ ใช่ใช่เหมือนตะเกียงไหนมีพารามิค่าเนี่ยเหมือนในพารามิค่าเนี่ย แม่งเหมือนนี้เลย <laughs> แม่ง ตอนนี้กี่โมงแล้วโอเค เจ็ดเท่ ตะเกียงทำไมรู้สึกอดอนเดสยู เราอยู่จุดตรงที่เรามาดูแผนที่ อ๋อโอเคโอเค ไอ้ตรงกลางไม่อะ ไอ้ตรงกลางไม่อะ เอาตรงกลางไม่เลยทางตรง
One hour later.
ตัวตัวตัวทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไว้ทิ้งไว้ประตูทิ้งไว้ก่อน นึกว่าจะมา ตรงนี้แหละแม่ง แม่งมืดเลยตูตูมองไม่เห็นอะไรเลย ถ้ามาประตูไปอยู่ที่เดิมเลย <laughs> ไม่มีประตูหนึ่งอยู่ ต้องไปต้องไปเลยต้องไปเลย ประตูมีประตูไหมมีประตูไหม ถ้ามีเท่ากับซวยเลย ประตูตรงนี้น่ะ ประตู เก็บประตูประตูทิ้งไว้ทิ้งไว้ก่อนประตูทิ้งไว้ นึกเมื่อเจอเฮ้ยประตูทำไมเนี่ย เราสปินก่อนเดี๋ยวนะเอาปิดประตูทำไม โอเคโอเคเดี๋ยวเฮ้ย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 แม่งไอ้เซ็ตเฮ้ย ไอ้แม่งตายเลยตู่ แม่งเอ้ยแม่งจะแม่งแม่งเอาเปิดประตู ไม่ ไม่ไม่พี่ไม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 ่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ เหมือนประตูรำคาญน่ะ แม่เราเปิดกันเลยเปิดกันแบบปุ๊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 บไอ้มาแล้วมาแล้วปุ๊บตาย มันมาแล้วมันมาแล้วปุ๊บตายก่อนเลย แม่งเดี๋ยวเราตัดตัดตัดตอนที่เรานี่ก่อนไปตอนนี้ทุกคน อยู่ไหน โอเคไป โอเคเริ่มตอนนี้ตายไอโอนี้มันอยู่ไหนผีบ้า ไอผีบ้ามันอยู่ไหนผี มานี่เลย ช่วยเอ้ย
ตัวหลุดเรียบร้อย ตัวหลุดเรียบร้อย ตัวตายแล้ว เออพี่เก็บ insert เลย เก็บ insert ผมหลุดจบ หลุดกัน Wi-Fi แล้วตอนนี้ผมก็ออกเรียบร้อยแล้ว พี่ถ่าย insert ให้ผมด้วย ถ่าย insert ถ่ายให้ผมด้วย นี่ก็คือเราไปไม่ได้จบ เดี๋ยวให้เพื่อนถ่ายเองกัน เราไป chapter สามด้วยนะ
นี่คือรูปภาพชั้นยอดที่ผมการันตีครับ